มาครับสำหรับวันหยุดแบบนี้นะก็ดีละมั้ง สำหรับตอนนี้นะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามช่องผมนะเอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมยอด sub ผมมันขึ้นมาคนหนึ่ง ไม่รู้แหละ โอเค ใครที่ยังไม่กดติดตามผมก็ กดด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้าถึงห้าสิบ sub ผมจะทำ คิว แอนด์ เอ นะผมก็บอกไปในคลิปที่แล้ว โอเคครับสวัสดีครับสำหรับวันเสาร์วันหยุดอย่างนี้นะก็นั่นแหละเนาะ อืมเปิดกล่องก่อนเลยดีกว่า ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะทำอะไร นี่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  ผมแพ้แล้วทำให้ผมได้บัตรวางกับดักมาเดี๋ยวนะ มันมีบทใหม่เข้ามาไหมเนี่ย ล่าสุดคือพระราชานะครับผมก็บทเก่านะ จริงๆมันก็ไม่ได้เก่าหรอกมันก็ล่าสุดนั่นแหละ จริงๆนะ อะไร เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยผมจะทำการเอ่อ อะไรเนาะ นี่ โอเคผมรู้ละผมจะทำการเล่นแรงผู้เชี่ยวชาญครับผม โดยที่ห้ามเอาบัตรไปและก็ห้ามใช้อุปกรณ์เสริมนะ ใช่โอเคเอาไปได้แต่ห้ามใช้โอเค เริ่มได้ เออใครที่อยากได้ชุดฉลาม ใครที่อยากได้ชุดฉลามแบบสีส้มนะครับผมก็ ใครที่อยากได้ชุดฉลามแบบสีส้มนะครับผมก็ไม่ได้แล้วนะ โอเคครับผมใครที่อยากได้ชุดฉลามแบบสีส้มนะก็คือมันหาไม่ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ที่ผมปิดเสียงเพราะว่า มันเปิดเพลงบ้าบอคอแตกอะไรกันไม่รู้ หึทำไม ระบบ free pass หรือ super pass มา reset ล่ะ เออ เป็น ลูกเรือแล้วกันเพราะว่า จะได้ง่ายนะ อุปกรณ์เสริมคือเอาไปได้แต่ห้ามใช้ นะครับผม เพราะว่าตอนเราเข้าเกมมาตอนนี้มันจะไม่มีระบบถอดอุปกรณ์เสริมอะ โอเคเอ้ยมีกับดักนะครับผม ฮะ ทำ quest อันตรายอันตรายก่อนเลยนะครับผม ที่ quest นี้มันอันตรายเพราะมันต้องยืนนานนะ สีม่วงพอดี ม่วงตามม่วงเดินตามมาทำไม เอ๊ะ น่าสงสัย สีม่วงดูน่าสงสัยนะครับผม มีหมอไหมเนี่ย มีหมอนะครับผมเดี๋ยวรอก่อน แต่ทำไมสีม่วงมันมีแบบ เฮ้ย เอ้า ตาย เออ เริ่มตาใหม่แล้วด้วย ค่อนข้างยากอยู่นะ เพราะมันเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญ กับสีน้ำตาลที่เน็ตหลุด จะได้เป็นตัวอะไรนะ ผมก็ต้องดู อืม ตัวอะไรดี ผู้คุมแล้วกัน รู้เล่นง่ายสุดนะครับผม แฮกเกอร์เล่นง่ายไหมก็เล่นง่ายนะ แต่ว่ามันต้องอยู่กับที่มันอันตรายผู้คุมมันแบบ มันมองเห็นชัดเจนกว่านะ ถึงแฮกเกอร์มันจะมองเห็นทั้ง map ก็เหอะ มีศพแล้ว มีศพแล้วมีหมอไหม มีกับดักครับผม มีหมอ โอ้โห
พี่พี่พี่ไอ้ไอ้สีขาวปาดพี่ไอ้อยู่หน้าห้องไอ้หน้าห้องพยาบาลอ่ะ ไม่เชื่อลองให้มันกดไอ้อันที่หนึ่งมาดิไอ้ที่อยู่อ่ะ ไอ้สีขาวปาดพี่สีบอกให้สีขาวกดที่อยู่มาดิมันอยู่หน้าห้องพยาบาลอ่ะ เอาสีขาวไปพี่ ปาดต่อหน้าเลยแม่ผมผมลากศพผมลากศพไอ้สีชมพูอยู่เมื่อกี้เนี่ยไอ้ขาวมันก็ว่าปาดไอ้สีน้ำ
อ่ะไอไอไอเรียงบทในเรือเป็นยองก่อนนี่ไอไอเรียงบทในตอนก่อนไฟดาวอันนี้ได้เรียงเรือสมบนะยองก่อนอันนี้ผมเป็นตำนานนะถ้าสงสัยถ้าสงสัยก็ไม่ให้บทตำนายใครก็ได้นั่นแหละ
อ่ะกูจะบอกให้นะ เมื่อกี้คือมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้น กูเป็นหมอ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดหาอะไร อยู่ดีๆ แม่งมีคนตายสี่คน ไม่ใช่ดิ มันมีลูกศรขึ้นสามลูกศร แล้วอย่างนั้นกูกำลังลากศพสีน้ำเงินไปห้องพยาบาล และอย่างนั้นมึงก็กดปุ่ม
ถามจริง เอาเอาเคียวต่อก็ได้นะตบปุ่มเมาส์เคียวต่อก็ได้นะเพราะว่าเราเป็นกับดักเคียวจะบดซ้ำเราไม่ได้นะที่บอกว่าที่ที่เราเชื่อสีฟ้ามิ้นท์นะเพราะว่ามิ้นท์ไม่ได้ปาดกลับแน่นอนเพราะเราเป็นกลับแค่นั้นแหละ
ไม่ได้เป็นนะ
<laughs>
เมื่อกี้ผมไม่ได้วิ่งไปห้องกล่องผมวิ่งไปห้องสื่อสารนะผมไป ไอ้นี่ผมไปซ่อนตัว ผมไม่ใช่อยู่รอดแต่บ้า ขาว ลองขาวไปก่อนก็ได้นะ
ให้พี่ฟังนะผมลากศพมาใช่ไหม
อ่าถ้าไม่เชื่อใช่ไหมถ้าไม่เชื่อใช่ไหมแต่กูยิงอุกกาบาตโชว์เลยก็ได้
ลากศพมาไอ้ มามันมาปาดสีน้ำเงิน ผมลากศพสีชมพูถ้าผมไปชุบอะ skill ผมยังไม่มาใช่ไหมผมกลัวไอ้สีไอ้ไอ้สีขาวมันปาดอะเพราะว่าผมเห็นมันมันตายตอนไอ้ตรงไอ้ขาว ถ้าผมลากไปชุบคือตอนนั้นผมตายด้วยเลย ไม่รู้ว่าใช่ใช่ตัวไอ้ปาดไหมเพราะว่าเห็นมาไอ้น้ำเงินก็ตายแล้ว
ไม่รู้ว่าสีขาวเป็นฆาตกรหรือเปล่านะ เพราะมันไม่บอกนะครับผมเวลามันเปิดออกมันจะไม่บอก เห็นไหม เนี่ยมันจะไม่บอกว่ามันเป็นฆาตกรหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอะ เอ้า ช่างมันเถอะ ถูกสงสัยว่าเป็นอยู่รอดซะละ แล้วมันก็มีอยู่รอดจริงด้วยนั่นแหละ ช่างมันเถอะไอ้บ้า รถไฟอะไร โอเค เอ๊ะ มี quest ตรงนี้พอดีเลย ทำกัน หนึ่ง สอง สี่ ห้า เออ ใช่ โอเค ผมไม่ไหวละ นี่แหละ สมดุล เข้ามาเจอพวกอวดดีอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไม ผมเอาบัตรมาแล้วมันไม่ได้อะ ใครมันแย่งผม อืม ดี เทน้ำมัน ไม่ได้ เทน้ำมัน ไม่ได้บ้า เทน้ำมัน ไม่ได้เหมือนเดิม เทน้ำมัน ไม่ได้เหมือนเดิม กับข้าวแซ่บๆครับ กับข้าวแซ่บๆ
ผมกำลังซ่อมช่องแอร์อยู่ แล้วก็ ผมเป็นผู้คุมนะ เป็นผู้คุม เป็นผู้คุม ผมจะผมจะจับตาดูคนที่ ฆ่านะ ผู้คุม อ่ะ แล้วก็ผมมี ผมใช้บทบาทฟรีนะทุกคน ผมไม่มีบทบาทผู้คุมอ่ะ มา แต่ไม่เป็น
สีส้มครับ ไม่ได้ถามว่าเป็นบทบาทฟรี ไม่มีประโยชน์ แต่ที่แน่ๆเอาขาวไปก่อนไป ขาวน่าจะโดนกับข้าวแซ่บๆกินนะ
เอาห้องมึงอ่ะเออ ใจ
เมื่อกี้ ลืม ก็แบบ กดตีแล้วก็แบบว่าเผลอกดอันนี้หรือเปล่า
ทำนายเหรอ ใช่เหรอ
เออเราคิดว่า สีขาวน่าจะเป็นนะครับ เพราะว่าเขาไม่รอหมอ ใช่ไหม
ไม่รู้จักน้ำมันกับดักกันได้ไง
จริงจริงจริงเราก็คิดแบบนั้นว่าไอ้ขาวเป็นนะ ไอ้ขาวไม่รอหมออ่ะ
ไอ้นี่ไม่รู้จักน้ำมันกับดักกันไอ้บ้า
จริงจริงจริงไอ้ขาวน่าจะเป็นแหละ ขาว
ไม่ไม่สีขาวปาดกับดักครับสีขาวน่าจะปาดกับดัก มันก็เลยไม่รอหมอเพราะมันปาดกับดัก
ขาวไม่ใช่ขาวไปขาวน่าจะเป็นแหละขาวเป็นแน่เลย
ไป
ถ้าถ้าขาวไม่ใช่ก็เอาเหลืองไป
ไม่ใช่เหลือง
เพราะมันมั่วจัด
ผมก็บอกว่ามันเป็นน้ำมันกับดักไงสีเขียวอะน้ำมันกับดัก
เหลืองไป ขาวไม่เอาเหลืองไปขาวไม่ใช่ก็เอาเหลือง
เออโอเค
ขาวไม่ใช่ก็เหลืองไม่แต่ขาวไม่รอหมอนะ
ไม่ใช่ก็เหลือง
ก็ขาวมันปาดโดนกับดักอะ ร้อยฮะอ้าวสีน้ำเงินบวชข้ามนะ เรียบร้อยฮะ ทำไมตอนผมอ่านผมแพ้ตลอดเลย
เออ เอาส้มไป
เรียบร้อยฮะ สีเขียวเออ
คือสองแล้วใช่ไหมไม่ใช่แบบว่ามาจิ้มมั่วนะเว้ย เออ
เมื่อกี้สีเหลืองอะเอ้ยเมื่อกี้สีชมพูมันบอกว่าถ้าสีขาวไม่ใช่ว่าสีเหลืองแต่ว่ามันจำผิดเป็นสีส้ม
เราก็คิดว่าสี ส้มน่าจะเป็น
แล้วมันก็เลยถามว่าสีส้มหรือสีขาว
ก็ก็ก็สีขาวไม่ใช่อ่ะ แล้วจะโหวตใครอ่ะก็ไม่รู้แล้ว
เอ้ยสีส้มหรือสีเหลืองผมก็เลยบอกว่าส้ม
เราก็ไม่รู้นะว่าจะประชุมทำไมอะโหวตไอ้ชมพูดีกว่าไหมไอ้ชมพูน่าสงสัยมากเลย
แล้วสีชมพูไม่ก็บอกสี
ไอ้ชมพูจะกดทำไมล่ะ น่าสงสัยนะ น่าสงสัยมากๆเลย
กับดักแล้วก็ไม่บอกเนาะ
นักวางกับดาว
เขาให้โหวตส้มกันก่อน มึงจะ ไปชมพูทำไมก่อน
ไอ้พวกที่ไม่ยอมอ่านแชทคือมันน่ารำคาญนะครับ
ก็บอกว่าเป็นผู้คุมเนี่ยจะมาโหวตผมทำไมเล่า ถ้าฆาตกรแบบฆ่าคนได้ง่ายๆแล้วคนหมดล่ะจะทำยังไงล่ะ โหวตไอ้โหวตไอ้เหลืองก่อนดิ
ส้มไปครับเมื่อกี้ คือ สีมิ้นท์น่ะก็อย่าอย่าจะเป็นอย่างนี้นะ สีมิ้นท์ดูดูแชทด้วยนะแชทมันก็มีพิมพ์อยู่ว่าสีชมพูเป็นไรและตาแรกอะสีชมพูก็ไม่บอกว่าสีชมพูเป็นนักวางกับดักอะ เอาชมพูไปก่อนหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้สีชมพูอะไม่บอกว่าเป็นนักวางกับดักแล้วก็ แล้วก็บอกว่าสีส้มอะโหวตมั่ว สีชมพูควรบอกบทก่อนนะตอนแรกอะ
เอาส้มเอาส้มไปก่อนก็ได้เอาส้มไปก่อน
ไม่ใช่ก็แฝงแบบรับรับแบบ
โหวตส้มก็ได้โหวตส้มก็ได้ส้มอาจจะเป็นก็ได้นะ เอาอย่างนี้ถ้าส้มไม่ใช่โหวตสีฟ้า บอกไว้ก่อนเลย ถ้าถ้าฆาตกรแบบถ้าฆาตกรชนะเราไม่เกี่ยวด้วยนะ
เอ้า สีมอนะครับผม ผมว่าถ้าหากว่าเราโหวตสีชมพูไปอ่ะ มีสิทธิ์ชนะไหมก็มีแล้วกัน ใช่ไหมสีส้ม นี่ ทำอะไรอ่ะสีน้ำเงิน ทำอะไรหรอ เฮ้ยชมพู ชมพูติดตั้งเรดาร์เหรอ ฮะชมพูติดตั้งเรดาร์หรือไงทำอะไรชมพู แฝงเหรอ
แม่ น้ำตาล น้ำตาลบทอะไรอ่ะ เมื่อกี้เราแฮกแล้วน้ำตาลมันอยู่อะไรวะ มันอยู่คลัง และและแล้วข้างๆ มันก็เป็นศพส้ม น้ำตาลบทอะไร
ผมไม่รู้นะ แต่ว่าเมื่อกี้ชมพูอ่ะตอนแรกมันไม่ยอมบอกบทไงว่ามันเป็นน้ำมันกับดักอ่ะ ผมว่าชมพูอ่ะ แบบทำให้ลูกเรือแพ้ได้นะเป็นลูกเรือที่ไม่ดีนะครับผม ส่วนน้ำตาลก็น่าจะแฝงน้ำตาลไป นายอำเภอเหรอ ไม่รู้ว่าเป็นนายอำเภอจริงไหม ถ้าเป็นนายอำเภอควร ควรปาดแล้วก็ควรยิงแล้วก็จะแบบ กดรายงานศพนะ
อืมก็ปั่นหัวลูกเรือไงลูกเรือมันโง่ไง ไอ้ แบบมันอยู่ดีมันไปบอกคนอื่นอะไรของมันก็ไม่รู้
ชมพูมันโง่เองนะ
เนี่ย เกมเกมนี้เกมนี้มันมีอยู่ไม่กี่สีหรอก มั่วจัดเลย มีสองสี สองสีสามสีแหละ
น้ำตาลเวลา
ข้ามดีกว่า เออข้าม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 จริงแหละข้าม
ผมรู้แล้วใครเป็น ผมรู้แล้ว มีสองคนที่เป็นสองคน แต่ผมจะเก็บเป็นความลับเพราะผมเป็นนักวางเพลิงผมไม่ต้องการให้ฆาตกรถูกออก อยากรู้ไหมล่ะว่าฆาตกรคือใคร มันจับทางง่ายอยู่แล้วพวกนี้มันพวกมือใหม่ผมรู้อยู่แล้วว่าใคร น้ำตาลกับสีมิ้นท์ไง ถามว่าผมรู้ได้ไง คือผมดูจากลักษณะท่าทางแล้วอะ สองคนเนี้ย เหมือนว่าจะแบบ เข้าข้างกันนะ อ้าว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  มีการปิดไฟนะครับผม เหลือคนเดียวอ่ะสีแดงไงอยู่ไหน เฮ้ย เรียบร้อยสีแดงตาย
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้มิ้นป่า ป่า ไอ้เหลืองไม่ชนะ
ผมรู้ตัวฆาตกรตั้งนานแล้วแหละ
ผู้สาชนะ
กูว่าแล้วไอ้น้ำตาลต้องเป็นเย็ดแม
เยี่ยม ทำไมหน้าผมมันโอเค
่
เมื่อกี้เห็นไหมว่าหน้าผมมันบู นี่ไงผมรู้แล้วผมรู้ตั้งนานแล้วแหละว่าใคร เพราะว่า ผมรู้ตั้งแต่การประชุมรอบที่แล้วอะที่สีม่วงมันบอกว่า สีน้ำตาลอะเป็นฆาตกรเนาะ คือผมที่ถูกสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมน้ำตาลถึงบอกให้โหวตข้ามข้ามข้ามอย่างเดียวเลย และพอมาอีกคนนึงสีมิ้นก็บอกว่าข้ามครับ ข้าม ข้าม ใช่ครับมันบอกอย่างนี้ พวกฆาตกรมือใหม่จะบอกว่าข้าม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 เพราะมันอยากปาดนะ แค่นั้นเลยครับผม มันเป็นแฝงนะ ยังดีที่ไอ้พวกน้ำตาลในพวกนี้มันปาดสีแดงนะ คือผมดวงดีไป เพราะว่าไม่ไม่แก่ผมยังเหลือคนสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้เทน้ำมันใส่คือสีแดงครับผม แล้วพอสีแดงมันตายพวกผมก็ไม่ต้องเทน้ำมันสีแดง ผมอะแค่ กดไอ้เผาเลยนะ เผาทั้งยาน นะผม แล้วนี่ใครอะทำไมหน้าปกมันทุเรศอย่างเงี้ย อ๋อ สีม่วงเมื่อกี้ ไอ้สิบสองปี เออ ผมก็สิบสอง